เนี่ยจะได้อาบน้ำก็อาบคนเดียว กิ๋นข้าวก็กิ๋นคนเดียวเอ้ย
สระผมหรือสระคนเดียวก่อ
สระผมก็สระคนเดียว
เออ
ข้าวใผจะไปกิ๋นคนตั๋ว ตั๋วก็กิ๋นคนเดียวก่า
เนี่ยยังขยะคนเดียวหมดละ
เน็ตเนาะ วันนี้หนาวก่อ
อยู่คนเดียวก่อ
หนาว อยู่คนเดียวน่ะ
เออ <laughs> ตัวคนเดียวมาโดโด หัวเดียวมาโดเด จะหันเหไปพึ่งใครเนาะ วันนี้อากาศหนาวแล้ว วันนี้ใส่เสื้อกันหนาวจากไหนเจ้า
จากนาจา
จากนาจา นาจา คนจากที่ไหน คนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดไม่รู้
คนจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เตียวเปิ้นงามเนาะ เออ
เตียวอุ่นก่ะ
เตียวอุ่น เอ้า เตียว ไม่มีเตียวเย็นด้วยกะ
เตียวอุ่นเตียวเย็นก็มีก่ะ
เตียวเย็นมีก่อ
เตียวเย็นกับเตียวดำนะ
เออ มีเตียวเย็นเหีย ไปเย็นจิ้วๆ กะ นี่เตียวอุ่น ใส่ละอุ่นจุนลุ่น
อุ่นก่ะ
อุ่นจุนลุ่นก่อ เออ เมื่อคืนหลับฝันหยังพ่อง
หลับฝันซื้อของซื้อครัวหยังบ่ฮู้
ซื้อแน่ เอาตังค์ไหนมาซื้อ
บ่ฮู้มันหังซื้อ
เอาตังค์ไหนมาซื้อ
มันจะซื้อก็บ่ซื้อ มันเลือกบ่ได้
เลือกบ่ได้
แต่มาพัด มาพัดนี่
เออ
อยู่ป๋ายไม้ปุ๊บ
เฮ้ย
ขายครัว
ขายครัวขึ้นป๋ายไม้ แล้วแพไปซื้อบนป๋ายไม้ เขาเหาะขึ้นไปซื้อกะ
ก็หมู่ตังลุ่มก็ขาย ตังบนก็ขาย
โอ้ เน็ตนอ ขายของบนป๋ายไม้ คนซื้อก็เหาะขึ้นไปซื้อเอานอ
เออ พัดในหอ
เดี๋ยวจะอั้นน่ะ ถ้าจะเหาะได้ มันซานได้กะแม่
ขึ้นอยู่ป๋ายไม้ปุ๊บ
โอ้ เปิ้นฝันว่าเปิ้นไปขายของ ขายครัวในตลาดนัด เออ อยู่ป๋ายไม้ คนมาซื้อก็ซานเอา ซานเอา อี้นะ
ไปก็ซักก้า
ขายของเสื้อครัวเนี่ย เลือกสองสามอันบ่ได้ บ่ดี บ่เอาสักอัน
เป๋นหยังบ่เอา
มันบ่งาม
มันบ่เหมาะ
เออ
มันบ่เหมาะมันก็
บ่เหมาะ บ่งาม
นั่นแหละ วันนี้หมอกลงจ้า วันนี้ 18 องศาเน่อ หนาวก่อวันนี้
หนาวค่ะ
ต้องฮ้องเพลง หน้านี้หน้าหนาว อีกอะ เกยฮ้องเพลงก่อ
บ่
บ่เกยฮ้องกะ
เกยฮ้องจักเตื้อ
เกยฮ้องไห้ก่อ
เกยฮ้องไห้ แต่ฮ้องไห้กะ
ฮ้องจะใด
ไห้
ไห้ยืด
อันเนาะ
ไห้จะใด
ไห้อึกๆ เกี่ยวว่าเนี่ย